สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ช่องไป
บา
Channel เย
ย
้
วันนี้เราจะมาตกปลา
คืออะไรติดปาก
ตกปลา
ตกปลา <laughs> ไม่ใช่ นี่จะมาสอนภาษาจีนบทที่ 9 เรื่อง
เรื่อง
วงตระกูล
วงตระกูลคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ใช่วงครอบครัววงตระกูลก็คือครอบครัว คนที่อีคำแรกคำว่า
วงตระกูล
ไม่ใช่คำว่าเจียจูแปลว่าวงตระกูลเจียจู
เจียจูก็วงตระกูล
ใช่แล้ว ดวงที่
อ้าว
คือคำว่าเย่เย่
เย่เย่
แปลว่าคุณปู่
เย่พี่สาว
ไม่ใช่อะคุณปู่
มันเจียเจีย
ใช่แล้วน้ำเจียเจีย มาดูคำที่ซานคำว่า นายนาย
ไหนนายคุณย่า
คุณย่าพอมีคุณปู่ก็จะมีคุณย่า คำที่ซื่อคือคำว่าไหว้กง
ไหว้กงคุณตา
ฮะรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงหรอ
แก่ แก่แล้วก็แก่แล้วก็แก่
อ๋อ ก็ยังจะปู่ย่าก็ตายายอย่างนี้เหรอ ไหว้กงแปลว่าคุณตานะครับ
พ่อแม่ ต่อไป
มาดู คำที่ อู่คำว่าชงตี้
คงติแปลว่าคุณยาย
ไม่ใช่ ชงตี้แปลว่า
คุณยาย
พี่ชายน้องชาย แปลว่าพี่ชายน้องชาย
พี่ชายน้องชายพี่ชายก็เกี่ยเกอเอ้ย
ไม่ใช่ชงตี้ก็คือพี่ชายน้องชายรวมกัน
คนต่อไปสาวลูก
คำที่ลิ้ว
เอาคนต่อไปเชียงโจ
ไหว้ขอ ไม่ใช่
เชียงโจแปลว่าพี่สาวกับน้องสาว
ไม่ใช่ คำว่าไหว้ผอ
ไว้ผมแปลว่าพี่สาวน้องสาว
คุณยาย ไหว้ผอแปลว่าคุณยาย
คำต่อไป
คำที่ชีคือคำว่า ปอปอ
ป๋อปอคุณพ่อ
ไม่ใช่ปอปอคุณลุง ปอปอแปลว่าคุณลุง
คุณลุง
ใช่แล้ว ดูคำที่ปาคือคำว่า ชูชู
แปลว่าคุณป้าค่ะ
ไม่ใช่ ชูชูไม่ได้แปลว่าคุณป้าแปลว่าอาผู้ชาย
คุณอา
อาผู้ชาย
อาผู้ชาย
อาไม่ใช่ตาอาเพราะว่าตาเขาต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้ว
ตาผู้ อาผู้ชาย
ไม่ใช่ตาเป็นผู้หญิงแล้วก็ยายเป็นผู้ชายนะคะ ใช่ คำที่
ตา
จิว ก็ปลาคือ ชูชูอาผู้ชายไง
ไฟ
คำที่จิวคำว่ากูกู
เกิด กูแปลว่าผู้หญิง
เฮ้ยจะรู้ได้ไง ก็ไปเลยตั้งรู้คำตอบพวกนี้ได้ไง
ไม่ ได้ยินเทสเรียนกับครู
อ๋อได้ยินเรียนกับครู ก็เลยรู้ใช่ไหม อ๋ออย่างนี้นี่เอง ดูคำที่ สือ
สือ
คำที่10คือคำว่า จิ้วจิว
จิ้วจีแปลว่า
จิ้วจิวแปลว่า
ป้า
ไม่ใช่จิ้วจิวแปลว่าน้าชาย
แล้ว แล้วก็ฉืออีอ่ะ แปลว่าน้าผู้หญิงแปลว่าน้าผู้หญิง
คืออีเหรอ คืออีก็คือเจียเมย
อย่าไม่
ให้ทายแปลว่าอะไร
น้าผู้หญิง
มีพี่ชายน้องชายต้องมีอะไร
มีพี่ชายน้องชายมีพี่สาวน้องสาว
ถูกต้องเจียเมยแปลว่าพี่สาวน้องสาว
เจียเจียกับเหมยเหมย กลายเป็นอย่าไม่
ใช่ เจียเจียกับเมยเหมยก็กลายเป็นเจียเมย
แล้วทำไมพี่ชายกับน้าชาย
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่ชายถึง
ทำไมมันไม่เป็นเกิดสิ
ทำไมมันเป็นเกิดตี้ก็ไม่รู้ นี่แต่นี่เขาเป็นชงตี้
ชงตี้ แสดงว่าพี่เขาอาจจะชอบกิน นมชง
<laughs> ไม่ใช่ อันที่ สือเออ คำว่า สือเออคำว่าอาอี
อาอีแปลว่า
อาอีแปลว่าอะไร
น้าผู้หญิง
ไม่ใช่อาอีแปลว่าน้าสาวหรือป้า
เหรอ
ใช่แล้วอาอีแปลว่าน้าสาว
น้าสาวเห็นไหมน้าผู้หญิงแต่ถ้าไม่ได้บอกป้า
น้าสาวหรือป้า น้าสาวหรือป้าปะเอ้ยไม่ใช่น้าสาวหรือป้า
ป้าปากคุณพ่อ
น้าสาวหรือป้า โอเคคำที่สื่อสาร
สือซาน
คำว่าจุ้ยอ้าย
จุยอ้ายแปลว่าของรัก
ไม่ใช่แต่รักกับมีจุ้ยอ้ายแปลว่ารักที่สุด จุ้ยอ้ายแปลว่ารักที่สุดในโลก มาดูคำที่ซื่อซื่อ ซื่อคือคำว่า เจียถิง
เจียถิงแปลว่าพี่ใบให้หน่อย
เจียถิงแปลว่า
เอพี่ใบให้หน่อย
ไม่รู้จะว่ายังไง
บอกใบมาหน่อย
เจียถิงวงตระกูลอะ
วงตะการ
ไม่ใช่เจียถิงก็คือครอบครัว เจียถิงแปลว่าครอบครัว แอบจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ คำแรกคำที่อี เจียจู
เจียถือแปลว่าวงตระกู
ถูกต้อง
ล
คำที่เออคำว่า
เจียจู
ไม่ใช่ เย่เย่
เยอะคุณปู
เย่แปลว่าคุณปู่
คุณปู
คำต่อไปซานนายนาย
ในนะคุณย่า
ถูกต้อง คำที่ซื้อคำว่าไหว้กง
ไหว้กงคุณตา
ไหว้ คำที่ อูคือคำว่า ชงตี้ชงตี้อะไร
ชุงตี้แปลว่าพี่ชายกับน้องชาย
ถูกต้องแล้วไม่ใช่พี่ชายกับน้องสาวนะ ไม่ใช่ หรือว่าไม่ใช่พี่สาวกับน้องชายด้วย ต่อไป คำที่เลี้ยวคำว่าไหว้ผอ
ไหว้ผอแปล
แปลว่าอะไร
ไหว้ผอแปลว่า คุณตาไอ้คุณยาย
ถูกต้องไหว้ผอแปลว่าคุณยาย เอามาดูคำชีปอปอ
ชี ผอปอ
ปอปอแปลว่าคุณอะไร
ปอปอแปลว่าคุณลุง
ถูกต้อง คุณลุงก็เริ่มจำได้หมดเลยใช่ไหมเริ่มจำได้หมดเลยใช่ไหม มาดูต่อไป
อาผู้ชาย
คำที่ปาคือชูชูแปลว่าผู้ชายถูกต้อง ชูชูคืออาผู้ชาย ไปคำที่จิวคำว่ากูกู
กูกูอาผู้หญิง
ถูกต้อง คำที่สือคำว่าจิ้วจิ้ว
จิ้วจิ๋วนะ น้าชายหรือป้า
น้าชายไม่มีป้า น้าชายอย่างเดียว ไปคำที่สุอีคือคำว่า เจียเมยเอ้ยไม่ใช่ ถูกแล้ว
แต่ไม่แปลว่าน้าหญิงนะ
<laughs> สุอีเจียเมย ไม่ใช่เจียเมยแปลว่าพี่สาวน้องสาว
น้าผู้หญิง อ๋อเดี๋ยว
เจียเมยแปลว่าพี่สาวน้องสาว ไปสือเออคำว่าอาอี
อาอีแปลว่าน้า
อะไร น้าสาวหรือป้า
ชายหรือป้าน้าหญิงหรือป้า
ไม่ใช่น้าสาวน้าหญิง น้าหญิงเหรอ
ให้ผมแปล
มีแต่น้าสาวหรือป้า
ผมแปลเอง
โอเคคำที่สื่อสารคือคำว่าจุ้ยอ้าย
แปลว่าครอบครัวเอ้ย
จุ้ยอ้ายแปลว่าอะไร
รักที่สุด
ถูกต้อง คำสุดท้าย ซื่อซื่อคือคำแปลว่าเอ้ยภาษาจีนคือเจียถิง
เจียฉิง
ถิงเจียถิง
เจียฉิงก็ครอบครัว
ถูกต้องแล้ว
ครอบครัว
อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ไม่ใช่แล้วผมมีคำถามด้วยแหละ
ค่ะ
ต้องคำว่า เอาคำนี้เอาแบบ เอาแบบง่ายๆ เจียจูภาษาไทยคืออะไรถ้าใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย